อ่ะ สวัสดีทุกๆคนนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินกันอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะฮะนี่อยู่อยู่หน้าวัดสุทธิวรารามนะครับ เอ่อ กำลังจะเดินทางไปเล่นดนตรี ตอนนี้อยู่ตรงจุดมุ่งหมายของเราคือเอเชียทีคนะครับ มาเล่นงานลอยกระทง วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมีมีภรรยาผมมาด้วย น้องบิวเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้โหตอนนี้ จุดมุ่งหมายของเราประมาณสัก สองโลได้เดินมาแล้วประมาณ
นี่เจริญกรุง
ยังไม่ถึงโล นะฮะเราเจริญกรุงหกสิบสองจุดหมายเราอยู่ที่เจริญกรุงเจ็ดสิบแปดนะครับ เอเชียทีคเจริญกรุงเจ็ดสิบแปดวัดราชสิงขร เอ่อสภาพการจราจรในปีนี้นะครับ ติดนรกมาก ที่จะให้ดูภาพ มันคือการติดนรก ติดนรกแตกจริงครับ มัน ติดนรกหมวยยกล้อมากอ่า ก็เดินกันไป
มีเพื่อนเดินเยอะ
มีเพื่อนเดินเยอะมากนะฮะเรามีรอดอนำหน้าอยู่
ดู
นะฮะ จากคริสเตียนนะฮะนะฮะ อ่าไปกันต่อ ข้างหลังเนี่ยก็มีคนเดินตามทุกคนเดินกันหมดเพราะว่า ถนนมันเดินกัน รถไม่วิ่งนะฮะต้องเดินกันอย่างเดียว จะถ่ายจนถึงเอเชียทีก็กระไรอยู่คงมาหมดเรื่องคุยกันนะ <laughs>
อยากจะไปทางเรือไปต่อแถวคนเยอะมาก
นะอย่างที่เต็มบอก เมื่อกี้ลงมาจาก
นี่เรือต่อรถรถต่อเรือ
แต่ว่าตอนนี้ ลงจากเรือมาเดินดีกว่าฮะเพราะเมื่อกี้คนต่อที่ลานที่ ตรงท่าเรือเนี่ยก็มีเป็นจำนวนเป็นพันนะครับที่รอขึ้นรถอยู่ลนขึ้นเรือกันอยู่นะฮะ เพราะคิดว่าเอเชียทีการเดินทางทางเรือนี่มันง่ายมาก
เดิน
เดินขึ้นเรือมันจะง่ายมากแต่ปรากฏว่า คนก็เยอะแห่กันขึ้นเรือหมด ก็เลยอาศัยเสี่ยงทายกับการเดินดีกว่า โอเคจบการรายงานข่าวไปเท่านี้ ฟูสฟิโลล
ไม่ใช่ใช่ไหม
รายงานเย่เย่